สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ข้าพเจ้ามีคำถาม อยากจะทราบว่า อะไรเป็นการสอนพื้นฐานของศาสนาคริสเตียน อะไรเป็นคำสอนที่สำคัญที่สุดในศาสนาคริสเตียนนะครับคุณรู้อยู่แล้วพี่น้องคริสเตียนมีเล่มหนึ่งที่เราเรียกว่าพระคัมภีร์หรือพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับและมันมีหกสิบหกเล่มข้างในเล่มนี้นะครับเพราะฉะนั้น น่าจะมีคำสอนเยอะแยะหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ข้างในเล่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครตอบสนองว่าโอ้ฉันรู้คำสอนพื้นฐานคือ อะไร โอ้เขาจะเลือกยังไงครับเพราะว่ามีคำสอนเยอะแยะในเล่มนี้นะครับ และสำหรับเราทุกคนเราเคยได้ยินว่าศาสนาทุกศาสนาสอนเหมือนกันหมดสอนให้คนเป็นคนดีเพราะฉะนั้น ถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จริงเราอาจจะตอบสนองว่า คำสอนพื้นฐานของศาสนาคริสเตียนคือ ทำดี เราควรจะเป็นคนดีนะครับ แต่วันนี้ผมอยากให้คุณคิดใหม่หน่อยนะครับอยากจะถามว่าอะไรเป็นการสอนพื้นฐานจริงๆของศาสนาคริสเตียนเพราะว่าหลายอาทิตย์อยู่แล้วเราดูในหนังสือแมทธิวนะครับและวันนี้เราจะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับในแมทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดและแมทธิวบทที่ยี่สิบแปดนะครับและเราจะเห็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากและผมอยากจะบอกว่าในความคิดเห็นของหลายคนนี้เป็นการสอนพื้นฐานของศาสนาคริสเตียนนะครับแต่ก่อนเราดูในหนังสือแมทธิวนะครับอยากให้เราดูในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าเพราะว่ามีคนหนึ่งเขาเป็นสาวกของพระเยซูเขาชื่ออาจารย์เปาโล เขาเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับและเขาเคยออกไปหลายที่และสร้างคริสตจักรใหม่ และเมื่อเขาไปที่ไหนก็ได้เพื่อจะประกาศเรื่องพระเยซูนะครับเขาจะไม่เน้นการทำดีเขาจะไม่เน้นการทำบุญแม้ว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเขาจะเน้นอะไร ขอให้เราดูหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่สามที่อาจารย์เปาโลเขียนว่า เพราะว่าข้าพเจ้าได้มอบเรื่องสำคัญที่สุดที่ได้รับมานั้นแก่พวกท่าน คือพระคริสต์ไว้พระชนเพราะบาปของเรา ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ และทรงถูกฝังไว้แล้ววันที่สามพระองค์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์อ่า เห็นไหมอาจารย์เปาโลพูดถึงสามเรื่องพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนฝังไว้ฝังศพของพระเยซูหลังจากที่พระเยซูตายแต่หลังจากนั้นวันที่สามพระองค์คืนจากความตายนะครับคุณรู้ไหมผมมีเพื่อนหลายคนผมเคยถามเขาว่าคุณเคยฟังเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูตายบนไม้กางเขนไหมและส่วนมากเขาจะตอบสนองว่าใช่ครับเคยได้ยินเคยเห็นรูปภาพของพระเยซูรู้ว่าสัญลักษณ์ของศาสนาคริสเตียนคือไม้กางเขนและเขาเข้าใจความหมายว่าพระเยซูตายบนไม้กางเขนแต่หลังจากนั้นเมื่อผมถามว่าแต่คุณเคยได้ยินไหมพระเยซูคืนจากความตายคุณรู้ไหมหลายสิบครั้งอาจจะเป็นหลายร้อยครั้งก็ได้เพื่อนผมจะตอบสนองว่าอ๋อคืนจากความตายเหรอไม่เคยได้ยินแต่เหมือนเราดูเมื่อกี้นี้นะครับการคืนจากความตายของพระเยซูเป็นคำสอนพื้นฐานเป็นคำสอนหลักเป็นคำสอนที่สำคัญมากในศาสนาคริสเตียนนะครับข้อที่ห้าพระองค์ทรงปรากฏต่อเคฟาสแล้วต่ออัครทูตสิบสองคนต่อจากนั้นพระองค์ทรงปรากฏต่อพี่น้องกว่าห้าร้อยคนในเวลาเดียวกันที่ส่วนมากยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่บ้างก็ล่วงลับไปแล้วเห็นไหมเมื่ออาจารย์เปาโลเขียนเล่มนี้นะครับมีบางคนเห็นพระเยซูกับตาของเขาเองเขายังอยู่และสาวกของพระเยซูทุกคนเชื่อว่าพระเยซูคืนจากความตายและเราเชื่อว่าพระเยซูทรงสถิตอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญมากในความคิดของพี่น้องคริสเตียนทำไมครับคิดดีๆหน่อยถ้าคำสอนของศาสนาคือทำดีทำบุญทำดีเป็นคนดีนะครับถ้าพระเยซูคืนจากความตายหรือไม่ไม่เกี่ยวนะครับถ้าพระเยซูทรงเป็นพระผู้สร้างจักรวาลนี้หรือไม่ไม่เกี่ยวนะครับถ้าคุณจะเป็นคนดีคุณจะเป็นคนดีถ้าคุณจะไม่เป็นคนดีคุณจะไม่เป็นคนดีนะครับแต่ถ้าสิ่งที่เราเห็นในพระคัมภีร์คือพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวผู้ทรงสร้างจักรวาลนี้และทุกสิ่งที่อยู่ในนั้นพระเยซูทรงเป็นผู้ทรงให้อภัยความผิดบาปของเราได้นะครับและพระเยซูทรงเป็นผู้ทรงให้ชีวิตนิรันดรได้นะครับพระเยซูทรงเป็นผู้ทรงทำให้คุณเป็นพลเมืองในแผ่นดินสวรรค์ได้นะครับถ้าพระเยซูสอนแบบนั้นแต่พระเยซูไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องจริงเราควรจะเชื่อพระเยซูทำไม ผมเองอาจจะพูดว่าโอ้อาจารย์เดวิดทรงเป็นพระเจ้า คุณจะเชื่อไหม <laughs> อย่าเชื่อเพราะว่าถ้าผมพูดอย่างนั้นผมกำลังพูดโกหกนะครับแต่พระเยซูเองเคยสอนสิ่งที่แปลกมากนะครับสอนว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าให้อภัยความผิดบาปของคนอื่นได้ให้ชีวิตนิรันดรได้ด้วยนะครับและพระเยซูสอนว่าพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและคืนจากความตาย แต่หลังจากนั้นสมมติว่าพระเยซูไม่คืนจากความตายเลยสมมตินะ คุณรู้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างพระเยซูสอนเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะเชื่อเลยนะครับ เพราะว่าพระเยซูโกหกเราอยู่แล้ว อืม แต่ถ้าพระเยซูคืนจากความตายจริงๆแสดงว่าทุกสิ่งและทุกอย่างพระเยซูสอนเป็นความจริงคุณไว้ใจพระเยซูได้คุณเชื่อพระเยซูได้คุณตามพระเยซูไปได้นะครับเพราะว่าพระเยซูทรงเป็นพระผู้สร้างจริงๆพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูให้อภัยความผิดบาปของคุณได้นะครับพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจให้ชีวิตนิรันดร์ได้นะครับคุณไว้ใจพระเยซูได้นะครับและคุณจะรู้แน่ๆแม้ว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะครับ ศาสนาอื่นๆไม่มีพระเหมือนพระเยซูนะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าการคืนจากความตายของพระเยซูเป็นสิ่งที่สำคัญมากในความเชื่อของพี่น้องคริสเตียนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบหกและมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดเราจะพูดถึงเรื่องการคืนพระชนของพระเยซูการคืนจากความตายของพระเยซูนะครับ มัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ เมื่อถึงเวลาพลบค่ำมีเศรษฐีคนหนึ่งมาจากอาริมาเธียชื่อโยเซฟเป็นสาวกของพระเยซู โอเคครับก่อนเราดูต่อนะครับเราต้องเข้าใจว่าก่อนข้อที่ห้าสิบเจ็ดนี้นะครับเราเห็นว่าพระเยซูตายบนไม้กางเขนอยู่แล้วพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระเยซูตาย และมีเศรษฐีคนหนึ่งเขาเป็นสาวกของพระเยซูและเขาจะเอาศพของพระเยซูพระศพของพระเยซูเอาไปนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นต้องฝังศพด้วยข้อที่ห้าสิบแปดเข้าไปหาปิลาตขอพระศพพระเยซูปิลาตจึงสั่งให้มอบแก่เขา โยเซฟก็เชิญพระศพลงและเอาผ้าป่านที่สะอาดพันหุ้มไว้แล้วเชิญพระศพไปวางไว้ในอุโมงค์ใหม่ของตนที่สกัดไว้ในศิลา และกลิ้งหินใหญ่ปิดปากอุโมงค์ไว้แล้วก็ไป มารีชาวมักดาลากับมารีอีกคนหนึ่งก็นั่งอยู่ที่นั่นตรงหน้าอุโมงค์อ่าสิ่งแรกที่เราเห็นนะครับคืออุโมงค์ที่พระเยซูอยู่นะครับในสมัยนั้นเขาจะฝังศพในอุโมงค์นะครับและมีคนหนึ่งเขาชื่อโยเซฟเขาเป็นคนรวยและเขามีอุโมงค์ใหม่ไม่มีศพอื่นๆอยู่ในอุโมงค์นั้นและเขาจะใช้อุโมงค์นั้นเพื่อจะฝังศพของพระเยซูนะครับและเขารู้ว่าอุโมงค์นั้นอยู่ที่ไหนเขารู้ชัดเจนไม่มีความหมายว่าอุโมงค์ของพระเยซูหรืออุโมงค์ที่ศพของพระเยซูทรงสถิตอยู่จะหายไปนะครับไม่ใช่เขารู้ว่าเป็นอุโมงค์ของใคร ข้อต่อไปนะครับ วันรุ่งขึ้นคือวันตัดจากวันเตรียมพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีพากันไปหาปิลาตเรียนว่าท่านเจ้าเมืองขอรับ เราจำได้ว่าเมื่อคนล่อลวงนั้นยังมีชีวิตอยู่เขาบอกว่า ลวงไปสามวันแล้วเราจะไปขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นขอท่านมีบัญชาสั่งเฝ้าอุโมงค์ให้แข็งแรงจนถึงวันที่สาม มิฉะนั้นพวกสาวกของเขาจะมาขโมยศพไปแล้วประกาศแก่ประชาชนว่า เขาเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและการหลอกลวงครั้งนี้จะร้ายแรงยิ่งกว่าครั้งก่อนอีกปิลาตจึงบอกพวกเขาว่า พวกท่านจงเอายามไปเถิดจงไปเฝ้าให้แข็งแรงเท่าที่จะทำได้นะครับพวกฟาริสีและคนที่เกลียดพระเยซูนะครับเขาจำได้พระเยซูเคยประกาศว่าหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระองค์จะคืนจากความตายด้วยแต่เขาไม่เชื่อ แต่เขากลัวว่าสาวกของพระเยซูอาจจะมาขโมยศพของพระเยซูและประกาศว่าโอ้เห็นไหมพระเยซูคืนจากความตายนี่เป็นเหตุเพราะว่าเขาขอปิลาตช่วยเขามีทหารยามมาเฝ้าดูอุโมงค์นั้นข้อที่หกสิบห หก พวกเขาจึงไปจัดการทำให้อุโมงค์แน่นหนาและประทับตราไว้ที่หินแล้ววางยามประจำอยู่เห็นไหมหลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเขาฝังศพของพระเยซูภายในอุโมงค์ที่เรารู้จักดีๆว่าอุโมงค์นั้นอยู่ที่ไหนอุโมงค์นั้นเป็นของใครและมากกว่านั้นเขามีทหารยามเฝ้าอยู่ที่อุโมงค์นั้นไม่มีทางใครจะมาขโมยพระศพของพระเยซูไม่มีทาง สาวกของพระเยซูจะทำอะไรแบบนั้น แต่ในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดเราเห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับต่อไป มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบนะครับ ภายหลังวันสัปโต เวลาใกล้รุ่งเช้าวันอาทิตย์ มารีชาวมักดาลากับมารีอีกคนหนึ่งนั้นมาดูอุโมงค์อ่าเห็นไหมเข้ามาวันไหนนะครับเข้ามาวันอาทิตย์อันนั้นเป็นวันแรกในหนึ่งอาทิตย์นะครับและตอนเช้าวันนั้นเขามาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่อุโมงค์ของพระเยซูข้อที่สองทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหว อย่างรุนแรงเพราะมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาจากสวรรค์และกลิ้งก้อนหินออกจากปากอุโมงค์แล้วนั่งอยู่บนหินนั้นรูปลักษณะของทูตนั้นเหมือนแสงฟ้าแลบเสื้อขาวเหมือนหิมะพวกยามที่เฝ้าอยู่ก็กลัวทูตสวรรค์องค์นั้นจนตัวสั่นและเป็นเหมือนคนตายทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับผู้หญิงเหล่านั้นว่าอย่ากลัวเลยเรารู้แล้วว่าพวกท่านมาหาพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขน พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่เพราะทรงเป็นขึ้นมาแล้วตามที่พระองค์ตรัสไว้นั้นจงมาดูที่ซึ่งเขาวางพระองค์ไว้นั้น โอ้โหเห็นไหมข้อที่หกสอนชัดเจนนะครับมีทูตสวรรค์กำลังพูดกับเขาและบอกว่าเพราะทรงเป็นขึ้นมาแล้วตามที่พระองค์ตรัสไว้นั้น เหมือนพระเยซูพูดอยู่แล้วพระเยซูบอกว่าหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระองค์จะคืนจากความตายและเหมือนพระเยซูพูดอยู่แล้วสิ่งนั้นเกิดขึ้นและตอนนี้เรามีทูตสวรรค์เป็นพยานและเรามียามเป็นพยานด้วยนะครับและเรามีมารีสองคนเป็นพยานด้วยเขาเห็นว่าพระเยซูคืนจากความตาย ต่อไปนะครับข้อที่เจ็ดแล้วจงรับไปบอกสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่า พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและพระองค์เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีก่อนท่านพวกท่านจะเห็นพระองค์ที่นั่น นี่แหละเราบอกพวกท่านแล้ว หญิงเหล่านั้นก็รีบไปจากอุโมงค์ด้วยความกลัวและความยินดีเป็นอย่างยิ่งและวิ่งไปบอกพวกสาวกของพระองค์ข้อที่เก้านี่แหละพระเยซูทรงพบพวกเขาและตรัสทักทายหญิงเหล่านั้นก็มากอดพระบาทและกราบนมัสการพระองค์ พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า อย่ากลัวเลย จงไปบอกพี่น้องของเราให้ไปยังกาลิลีจะได้พบเราที่นั่นโอ้โห ผมแน่ใจว่า สาวกของพระเยซูทุกคนรู้สึกนี่เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากนะครับเป็นเรื่องใหญ่มากไม่กี่ชั่วโมงก่อนนั้นนะครับเขาเศร้ามากเขาเสียใจมากเขาเห็นว่าผู้นำของเขา พระผู้เป็นเจ้าของเขานะครับคือพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกเศร้าเท่าไหร่นะครับแต่แน่นอนเขาเศร้ามากนะครับเขาเสียใจมากแต่ตอนนี้เขารับข่าวใหม่เขารับฟังว่าพระเยซูคืนจากความตายอยู่แล้วและ เมื่อพระเยซูคืนจากความตายทุกสิ่งและทุกอย่างในชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับข้อต่อไปข้อที่สิบเอ็ด ขณะที่หญิงเหล่านั้นกำลังไปนี่แน่ มียามบางคนเข้าไปในเมืองเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นให้พวกหัวหน้าบุโรหิตฟัง เมื่อพวกหัวหน้าบุโรหิตประชุมปรึกษากันกับพวกผู้ใหญ่แล้ว ก็แจกเงินก้อนใหญ่ให้กับพวกทหาร ฮะ แจกเงินก้อนใหญ่หรือทำไมครับนี่คือเรื่องแปลกมากเพราะในสมัยนั้นถ้าใครเป็นทหารยามและต้องเฝ้าดู และในเวลาที่เขาต้องทำงานเขานอนหลับนะครับโอ้โหเขาต้องรับโทษใหญ่มากบางครั้งจะฆ่าเขาเลยนะครับ แต่ทำไมเขาไม่รับโทษทำไมเขารับเงิน แปลกมากข้อต่อไปนะครับ และสั่งว่าพวกเจ้าต้องพูดว่าพวกสาวกของเขามาลักขโมยเอาศพไปตอนกลางคืนในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่โอ้โหอยากให้เขาโกหกเขาไม่นอนหลับอยู่นะครับแต่อยากให้เขาโกหกว่าเขานอนหลับอยู่และสาวกของพระเยซูมาขโมยศพของพระเยซูแต่ถ้าเป็นเรื่องธรรมดานะครับและทหารยามนอนหลับอยู่เขาอาจจะต้องตายด้วยเขาต้องลงโทษนะครับ แต่ในเรื่องนี้เขาไม่ลงโทษเลยเขาไม่รับโทษเลย แต่เขารับเงิน แสดงว่าอะไรครับเป็นเรื่องน่าสงสัย พวกฟาริสีและผู้นำศาสนาของประเทศอิสราเอลเขากำลังทำเพื่อจะหลอกชาวอิสราเอลอยากให้ทุกคนคิดว่าสาวกของพระเยซูมาขโมยศพของพระเยซูแต่เราเห็นชัดเจนนะครับไม่จริงเลยข้อที่สิบสี่ถ้าเรื่องนี้ทราบถึงหูเจ้าเมืองเราจะพูดแก้ตัวให้พวกเจ้าพ้นโทษ เมื่อทหารรับเงินแล้วก็ทำตามคำแนะนำ แล้วเรื่องนี้ก็ลือกันในหมู่พวกยิวจนถึงทุกวันนี้ และวันนี้เองนะครับยังมีบางคนสอนว่าสาวกของพระเยซูมาขโมยศพของพระเยซูพระเยซูไม่คืนจากความตายนะครับแต่คิดดีๆหน่อยนะครับเป็นเรื่องบ้าๆบอๆถ้าเขามาขโมยศพของพระเยซูจริงๆทหารที่เป็นยามนะครับ ต้องรับโทษใหญ่แต่เขารับโทษไหมไม่ครับเขารับเงิน <laughs> และเป็นไปได้ยังไงสาวกของพระเยซูคนที่หนีไปเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเขาไม่กล้าเลยนะครับเขาจะกลับไปพยายามขโมยศพของพระเยซูหรือ จริงหรือ ใช่ครับเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ สิ่งที่เชื่อง่ายกว่านั้นคือพระเยซูคืนจากความตายจริงๆต่อไปนะครับสิบหกแต่สาวกสิบเอ็ดคนก็ไปยังกาลิลีถึงภูเขาที่พระเยซูทรงกำหนดไว้ และเมื่อเห็นพระองค์เขาทั้งหลายจึงกลับนมัสการโอ้โหแน่นอนนะครับ แต่บางคนยังสงสัยอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาไม่เคยเห็นใครคืนจากความตายแน่นอนบางคนต้องรู้สึกสงสัยบางคนต้องรู้สึกโอ้โหเป็นเรื่องแปลกมากนะครับแต่เขาเชื่อพระเยซูเพราะว่าพระเยซูคืนจากความตาย สิ แปด พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับพวกเขาว่า สิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่เป็นเหตุผลว่าสมัยนี้เองพี่น้องคริสเตียนยังออกไปประกาศเราประกาศว่าทำดีได้ดีไม่ครับเราประกาศว่าต้องเป็นคนดีไม่ครับเราประกาศว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระเยซูคืนจากความตายพระเยซูทรงมีฤทธิ์อำนาจพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดไม่มีพระองค์อื่นเหมือนพระเยซูนะครับนี่คือการประกาศของเราเมื่อเราออกไปบอกทุกคนเรื่องพระเยซูและเมื่อมีใครตกลงว่าเขาอยากจะตามพระเยซูไปเขาอยากจะเป็นสาวกของพระเยซูคนนั้นจะแสดงออกยังไงครับ เขาจะรับบัพติศมาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่เป็นเหตุผลว่าในสมัยนี้เองนะครับพี่น้องคริสเตียนคนที่เชื่อพระเยซูจะรับบัพติศมาด้วยเพื่อจะแสดงว่าเขาอยากจะเป็นสาวกของพระเยซูเขาอยากจะตามพระเยซูไป ข้อต่อไปนะครับ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุคนะครับ โอ้โหขอบคุณพระเจ้า พระเยซูทรงสถิตอยู่กับเรา พระเยซูทรงเป็นตอนนี้เลยนะครับพี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญทำไม นี่คือคำสอนพื้นฐานของศาสนาคริสเตียน พระเยซูทรงเป็นพระผู้สร้างทุกสิ่งในจักรวาลนี้ไม่มีพระองค์อื่นสูงกว่าพระเยซูพระเยซูให้อภัยความผิดบาปของคุณทั้งหมดได้นะครับพระเยซูให้ชีวิตนิรันดร์ได้นะครับพระเยซูให้ชีวิตใหม่ได้ตอนนี้เลยนะครับถ้าคุณกลับใจใหม่และรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณนะครับคุณจะมีชีวิตใหม่พระเยซูจะให้ชีวิตนั้นเลยนะครับและคุณจะตามพระเยซูไปได้ เอ๊ะอาจารย์คุณเชื่อเรื่องนี้ทำไมเพราะว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีคุณเชื่อพระเยซูทำไมครับ เพราะว่า ไม่มีพระองค์อื่น เคยคืนจากความตายเหมือนพระเยซู พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแทนคุณแทนผมนะครับเพราะว่าพระเยซูทรงรักเรามากนะครับเราเป็นคนบาปเราสมควรสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเราสมควรตาย แต่พระเยซูตายแทนเรา และเพื่อแสดงว่าพระองค์มีฤทธิ์อำนาจพระองค์ชนะความตายอยู่แล้วพระองค์คืนจากความตายและพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราตอนนี้ด้วยนะครับเราไม่ไปไหนคนเดียว ทุกที่เราไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำพระเยซูทรงสถิตอยู่กับเรา พี่น้องครับ คุณเชื่อพระเยซูไหม มีเหตุผลไหมแน่นอนมีเหตุผลที่สำคัญมากเหตุผลนั้นคือพระเยซูทรงคืนจากความตายเราเชื่อพระเยซูได้เราไว้ใจพระเยซูได้นะครับแม้ว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีไม่มีพระองค์อื่น เหมือนพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พี่น้องครับเหมือนเราเคยพูดหลายครั้งแล้ว คุณมีโอกาส พระเยซูทรงรักคุณ และพระเยซูทรงสำแดงความรักนั้นเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแทนคุณ และดีกว่านั้นอีกพระเยซูคืนจากความตายเพื่อจะพิสูจน์ว่าพระองค์ช่วยคุณได้นะครับพระเยซูอยู่กับคุณได้ทรงนำชีวิตของคุณได้นะครับและคุณเป็นสาวกของพระองค์ได้ หวังว่าถ้าคุณเป็นคนที่รับเชื่อพระเยซูแล้ว คุณจะตกลงว่าตั้งแต่วินาทีนี้ไป ฉันจะไม่เลิกตามพระเยซูไป และถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่เคยได้ยินว่าพระเยซูคืนจากความตาย ยังไม่เคยได้ยินว่าพระเยซูรักคุณแบบนี้นะครับหวังว่าคุณจะกลับใจใหม่หวังว่าคุณจะตกลงในวินาทีนี้เองฉันจะตามพระเยซูไปฉันจะเป็นสาวกของพระเยซูฉันจะเชื่อฟังพระเยซูและพระเยซูจะทรงสถิตอยู่กับคุณตลอดไปเป็นนิจนิรันดรนะครับ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับสวัสดีค่ะ